เอ้ยลียา200แล้วน่ะ200แล้วลูก
คนดูเพิ่มขึ้นแล้วเร็วหนูเต้นแล้ว
คนดูลียา200แล้วเหรอ
ไม่แต่ลียาคือปัญหาคือต้องเอาพวกเราเข้าด้วยไงไม่งั้น
งั้นเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
เปิด18บวกได้เปล่าอ่ะ
ไม่นะคะ ทุกคนนะคะ
ไม่ได้เพราะว่าน้องยังนี่
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
เอต้องเข้ากับ
มีผู้ปกครองนะคะมีคุณป้า
แต่ต้องมีคนอื่นมีผู้ใหญ่
เอต้องเข้ากับน้องนะคะ เพราะว่า
คุณป้าดูแลช่วยดูแลอยู่นะคะ
เดี๋ยวบินค่ะ
รักเธออยากหอม
อุ้ยได้ mini heart ด้วยได้ไอติมด้วยดูดิได้ตั้งเยอะได้ค่าขนมด้วย
แกหันไปดูช่องแกสองคนดิ
แม่งได้เก้า
เดี๋ยว
ลียา
ขอกุหลาบคนละดอกสองดอกได้ไหมคะ
หนูได้เก้า
ขอกุหลาบคนละดอกสองดอกหน่อยนะคะ
ลียาได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ยลียาได้หลายหลายร้อยละ
เอ็นดูหลานเต้นจอเดียวโผล่สามจอนะคะ
เราต้องคุมนะคะ เดี๋ยวน้อง
ใครส่งกุหลาบให้หน่อยเร็วหนึ่งดอก
ขอบคุณกุหลาบนะคะ
เร็วๆขอกุหลาบหนึ่งดอก
นะขอกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ
ฉันละมุน
อุ้ย
ส่งเองฮะ
ลียาไม่ได้ของขวัญเยอะจัง
ชอบ
ต้องส่งเอง
อุ้มใจอีกแล้ว
ไม่อย่าเพิ่งไม่แล้วเจ๊เอ๋แกดูแกกับฉันอ่ะ ได้35กับ15
แพ้เด็ก
แล้วลียามันกี่ดอกแล้วอ่ะ ได้สองสาม
ไม่ดี
ฮะ
เอาเหรอ
ฮะอะไรนะ
มีคนส่งให้แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แพ้เด็กอ่ะ
เอาสู้เขาลูกเอาสู้เขาลูก
เอามาแล้ว
เต้นเข้าเร็ว
เนื้อย่างมาแล้ว
มาแล้วเนื้อย่างหนูมาแล้ว
มาแล้ว
ใครจะสนับสนุนเนื้อย่างของลียาเชิญ ส่งสติกเกอร์ได้เลยนะคะ
ของป้าขอคนละดอกสองดอกพอนะคะ ที่เหลือให้หลานนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 21 นะคะ
มีหลายจอมากเลยนะคะ
ใจเย็นลูกใจเย็นมาอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ มีหลายจอมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย
เอ้ย
มีหลายจอมากเลยนะคะเนี่ย
ความค่ะลูก
มีหลายจอมากค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลียาแกใจเย็นๆกระป๋องไม่ได้ลูกมันติดกระป๋องหนูลูก
เดี๋ยวบินลูก
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่กระป๋องพวกเนี้ยเข้าให้เข้าจอไม่ได้เดี๋ยวของหนูจะบิน
ถาม
หนูไม่ได้กินเลยค่ะ
หนูไม่ได้กินหนูกิน
หนูไม่ได้กิน
กินหมดเลยค่ะ
300
เขารู้ว่าหนูไม่ได้กิน
ใช่
ไม่ได้
เขารู้ว่าหนูไม่ได้กินลูก
คือมันนั่งกิน
สองคนนี้เขากินกันค่ะ หนูไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเอาตัวรอดจาก AI นะเอTikTok คะ
AI love
TikTok คะ
TikTok นะคะ love TikTok
I love TikTok I love
บอก TikTok ว่า TikTok คะมีป้าป้าสองคนกินค่ะอย่างเงี้ยฟ้องไปเลยเออ
I love TikTok I love TikTok
ฟ้อง
I love TikTok I love TikTok
กระป๋องของป้าสองคนแล้วค่ะ เออ
เกิน
จะไม่ยอมเสียเธอไป
อยากโชว์ อันจะพาทัวร์เมื่อกี้นางเกือบพาทัวร์นะ พาทัวร์เป็นแบบ airline
ตาได้กำหนดไว้ค่ะ
ขึ้นเครื่องเกือบขึ้นเครื่องกันหมดนะคะ
เราจะต้อง จะฟื้นในโชว์
เอาสั่งมาสองเตาเหรอ
ฉัน
เขาให้มาอย่างนี้แหละ
อยากขึ้นกันดีกว่า
อ๋ออยาก
หนูได้
ได้อะไรอ่ะ
ลียาได้อะไรลูก
ได้อันที่มันจุบแก้มค่ะ
ปั๊มจุเขาได้ติ๊กเกอร์เขาได้ติ๊กเกอร์เขาดีใจเขาได้ติ๊กเกอร์
อ๋อติ๊กเกอร์
I love
มาให้หลานหน่อยให้หลานหน่อยมา
มาให้
อยากข้างหน้าได้ไหมคะ
มาให้ผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ให้หลานอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องให้ผู้
ต้องให้ป้าป้าด้วย
ให้คนดูแลด้วยนะคะ เนี่ย
ได้กำหนด
ไปกี่หลอด
แล้ว
นี่เอาอีกไหมเดี๋ยวพี่ไปดู
เอ้ย
เอาไหม
อะไร
ได้แล้ว มีคนเอามาให้เอ๋แล้ว
ได้เดี๋ยว
จะไม่ยอมเสียเธอไป
ขาว 388 รอบ
ไม่เป็นไรไปได้
พี่ ชื่ออะไรอ่ะพี่แอม
ฮะ
หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้
และจะบันนาซีเอาบันนาซีเอาฟอโอ้ยเขาชื่อ
อยากขึ้นกล้องได้ไหมคะ ในโชว์
ออลทราแมน
และ
อุลตร้าแมนหรือเปล่ามืออุลตร้าแมน
อ๋อ อุลตร้าแมนโอ้ขอโทษ
ตัวฉันมีความสุข
สุขเหลือเกิน
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
จะไม่ยอมเสียเธอไป
ยอมที่เธอไป แบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
จะได้เห็น
อ๋อนั่น
จะได้เห็นหนูด้วย
อ๋อเอาเครื่อง 13 Pro เอาเครื่อง13เอาเครื่อง13อันนี้ดีกว่า
ก็เสียบเข้าไปใหม่เลย
ไม่จะเอา13 Lite ไปแล้วช่างมัน
อุ้ย
ฉันก็ว่าทำไมกล้องมาดูไม่สว่าง
ให้ถึง 400ไวๆได้ไหมคะ
อันนี้เครื่องใหม่
2
ใส่ของเลยาดีกว่า
อันนี้ชาร์จแบต
สีชมพูไอ
ให้ถึง400ไวๆได้ไหมคะ
หัวใจเหรอ ของเลยาอะไรนะ
400ได้ไหม
กินอีกแล้วกินจนแน่นทั้งหมด
นะ400ได้ไหมคะ ฉัน
ฉันเก็บไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
จะไม่อยากใครถักเปียให้ ป้าเอ๋
ได้เอกค่ะ
ไปไหนนี่
ได้
เนี่ยถ้าลียาได้เป็นดาราเนี่ยลียาจะจำพวกป้าเอ๋ได้ไหม
จำได้สิคะ แป๊บนึงนะคะ
ไฟเด้อ
อย่าพึ่งนะคะ มันเห็นไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ
เปล่าค่ะ
ทำดีๆค่ะ
I love
มาแล้วเหรอคะ
อะไรยาไปอยู่ตรงนู้นดิ
เครื่องนี้ของใครของโป้งอ่ะ ใช่โทรศัพท์คุณแม่เอาไป เรียกแม็กมา
ให้
เปิดให้เลีย
น้องเต้น
พี
อะไรลูก
ค่ะ
ระวัง
ไปอยู่กับพี่เมวี่ด้วย
ลงน้ำปลาร้านะ
เดี๋ยวไอ้นี่นะ
โดนน้ำปลาร้า
ใส่นี่
เอาไม่กินหมูกระทะหนูอะ
เอามันหดลงอีกเธอมันยาวไป
แม่พี่ งอหัวให้หลานหน่อยดิงอไอ้ตรงเนี้ย
ไปกินหมูกระทะละ
มันจะได้ตั้งได้ดีๆ
รู้แล้วค่ะต้องทำยังไง
ตั้งกับอันนี้
เห็นไหมคะ
เห็นหนูกับใคร
หนูเอาวางบนพื้นปูนเลยลูกถ้างั้นอ่ะ
ก่อน
เออ
แยกมาก่อนนี่
ต้องเห็น
ไปก่อนนู่นเหรอ
ขอบคุณค่ะ ที่ส่งลูกอม อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอเกาะหน่อยนะคะพี่อยากเกาะเมวี่ก็ได้แก
แน่ ขอบคุณนะคะที่ส่งโดนัทมาให้หนูนะคะขอบคุณ อะไรอ่ะ
ถูกจำกัดเอ้า
ฮะ
โดนเตือน
แกอยู่คนเดียวเอาลงก่อน
ลียามอยู่คนเดียวไง
เออลียาลงก่อนลียาลงก่อน
ลียาลงก่อนแป๊บนึง
ก่อนแล้วเดี๋ยวไลฟ์ไม่ต้องก็ได้ไม่แค่เตือนเฉย10 นาทีใช่ไหมขึ้นว่าอะไร10 นาทีปล่อย
ตัวแดง
ปล่อย
อย่า
ลียาอย่าเข้ากล้อง
อยู่กับเออ
วางมาตรงต้องให้ผู้ใหญ่ด้วย
เออเอาไป
ต้องถ่ายไปหาจะเองก็ได้
ไม่เห็นเหรอ
ก็คนละแบบ
เห็นแต่สามคนเดี๋ยวไปตั้งเอง
ตั้งบน
เออมาทางนี้มาทางนี้
โอ้เขามีอันนี้มาให้เขามีขามาให้
มี
ฮะ
การบริโภคที่ปรากฏ
หนูมาไกลๆหน่อยก็ได้เม
อันตรายต่อ เห็นอะไรอ่ะ
เห็นกระป๋อง
เห็นแก้ว
ป๋องเลย
เห็นแก้ว
แก้วโดนเหรอ
กระป๋องก็ไม่เห็น
นี่ไงแก้วตรงนี้แหละ
เห็นแต่เป๊ปซี่ค่ะ ไม่ได้เลยพี่แอม0 0 0ทั้งสองเลย
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok
จะมา PK อะไรกับเราเลยเหรอ
เออไม่ทันแล้ว
ดูเราไปให้ข้างบนหนู
I love
ลียาคะ
อ๋อไปให้ข้างบน
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่มันขึ้น
หัวก็ไม่เห็นค่ะ
มันขึ้นไปอย่าง
มันติดขนมไม่ติดขนมก็ติดบอล
เออน่าจะโดนเนี่ยพี่แอม
ไม่ติดขนมก็ติดบอลปกตินะได้ติดขนมถุงก็โดน
ติดที่มันเป็นแบรนด์ใช่ไหม
อะไรอะทำอะไรกันนะ
อย่าขึ้นกล้อง
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะสิแหมคุณค่ะยกกระทะ
แป๊บนึงนะคะ
ดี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 
ยกลงไหมเหรอ
หนูนั่งสิเดี๋ยวพี่หั่นให้
เออให้
ติดมันก็ลาม
ค่ะ
นี่ขายเปโป้ง
เดือ
ไฟแรงงั้นอ่ะ
ยังไม่ติด
มันยังไม่ติด
ไม่เห็นไฟเลย
ใช่
ไฟเนี่ยไฟมีไฟ
I love TikTok
เจ๊ที่ไฟล่ะ
จ๋าไม่รู้ขนมรวมๆกันนั่นแหละของโป้งหรือของใครไม่รู้หมูกระทะ
วางไว้ข้างล่างก่อนก็ได้วางข้างล่างก่อนเออ
ลองถือขึ้นแล้วเนี่ย
เออ
พี่จานอยู่นี่ค่ะ
สาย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 
ไฟข้างล่างไฟข้างล่างไฟข้างล่าง
น่าจะโป้ง
กระเป๋าไว้ข้างล่าง
อันนี้น่าจะโป้ง
กระเป๋าไว้ข้างล่างก็ได้
ไกลไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ยกยกยก
เห็นเหรอ
ละมุนนิดนึงนะคะ
อันนี้ก็ได้
ป้าฝนนะ
เหมือนคนเลย
ได้ไม่หายหรอก
ทำไมมันอ่อน
เอาวางนี่ก็ได้ค่ะ
เอาไว้ตูดตรงนู้นค่ะ มัน
หนูเห็นเหรอ
อยู่แล้วค่ะ
หนูเห็นเหรอ
โอเค
อืม
ขยับไม่ค่ะ
ยังไงหนูไม่ต้องอ่านคอมเมนต์แล้วหนูก็อ่านโทรศัพท์เครื่องกับ
จะเล่าให้ฟัง
พี่อ่าน เออ
วันนี้ต้องสารภาพเพื่อนๆนะคะว่าเจอแน็กนะคะ
การบริโภค
วันนี้เพื่อนเยอะเลยค่ะ
ฟังต่อ
ไม่เห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องลงใหม่ไหมต้องลงใหม่
ลง
นี่มันเตือนอีกรอบเหรอ
ลงขึ้นใหม่ไหม
ลง
อุ้ย
ลงแล้วขึ้นมา
เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลงไป
ลียาเรื่องของ
ขอบคุณเค้กค่ะ
หอยหรือเปล่าหอย
ต้องมี
อ่านในนี้นี่ดูดิ
ใช่มี หนูไม่รู้หนูไปหาตรงนี้มา
ขอบคุณค่ะน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
มีอะไรมาอีก
ไอ้นี่ไงฝาป่ะฝา
ฝาอะไร
รักทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวมันก็หาย
ได้เยอะเขาได้เยอะ
เธียเตอร์มือใหม่
ลงใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมันก็หายกับลงใหม่ดีกว่า
เอาแล้วหนู
แต่ยังเตือนไม่ยังเตือนไม่เป็นไรปล่อยเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่ถามเจ้าแม่เจ้าแม่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แอม
แอมเขาอยู่
มันขึ้นเตือนเฉยๆมันจะขึ้นอย่างนี้แหละไม่บินหรอก
เดี๋ยวเขา
สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องติดขนม
สวัสดีค่ะพี่อ๋อสวัสดีค่ะ
ขนม
หนูต้องบัดดีในนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยได้ใจอีกแล้ว
น้องหมามา
ขอบคุณค่ะหัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีแก่คนนี้ได้ศูนย์อยู่ เอ๋กดให้ตัวเองสิ
อืม
แผลบ
เปิดส่งให้ตัวเอง ศูนย์เหรอ
แบตเหลือ12
แบบเหลือน้อยแล้วจะลงไว้
อร่อยนะกินมะพร้าว
ติดอันนี้อะมั้งเมื่อกี้ขนมถุงอะ
ติดขนมลูก
ใช่
สวัสดีค่ะ ผมเปียกเองครับ สวัสดีค่ะ
ย่อย
ไลฟ์บ่อยไหม
อ่านไล่อ่านชื่อ
เอออ่านชื่ออ่านชื่อเขาเลย
หนูอ่านชื่อ
หนูอ่านชื่อเขาเลยหนูอ่านชื่อเขาเลย
อย่าต้องตั้งแอดมินนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตั้งแอดมิน
สวัสดีค่ะพี่ต้น สวัสดีค่ะพี่
โตแล้วจ้างพวกพี่นะ
สวัสดีค่ะ
ไม่อันนี้ไม่เอาไปติดเตาเหรอเรื่องนี้ไม่ยาก
เดี๋ยวรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะผีเสื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ต้องรอยายยาวค่ะ
รักค่ะ รักค่ะ
รักค่ะ
น่ารักที่สุด
น่ารักที่สุดนี่ชมพูหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
มีคนเมน
คอมเมนต์ค่ะ
เจ๊เอ๋ด้วยนะ
อันนี้
เจ๊เอ๋แกเรียกแขกดิ
สวัสดีค่ะ
เรียกแขกติดตามดิ
บอกให้เขามาติดตาม
ขอบคุณค่ะพี่กอมี
ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
ชมหนูน่ารักที่สุด พี่ก็น่ารักที่สุดเหมือนกันนะคะ
มาแอดใช่ไหมแอดเลยมาแอดยายเลยยายแอด
ขอเยอะช่วงหลัง
แซนด์วิชที่หนูทำ
เออเดี๋ยวไอ้คิดเข้ามาดู
อยู่บ้านพี่แดงค่ะแซนด์วิชที่หนูทำอยู่บ้าน
คนไทย เดี๋ยวกิ๊กคนไทยเขามาดู
บอกเขาดิ
แซนด์วิชที่หนูทำอยู่บ้านพี่แน็กค่ะ หนูก็เอาของหนูมาด้วยนะคะ แต่หนูกินไปแล้ว
อร่อยไหมคะ ยายเอาไปเก็บที่บ้านแล้ว จะมาเอาในถุงเอ๋นี่ค่ะยายของหนู
ขอบคุณค่ะที่ชมหนูว่าน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดียวคุณแม่สวยมากครับ
ลูกครึ่งสวีเดนค่ะ
คุณแม่หนูเองค่ะยายบอกว่าคุณแม่หนูเองค่ะ
แม่หนูเองค่ะ
คุณแม่หนูเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยอ่านเม้นต์นี่อ่านเม้นต์นี่เขาบอก
อะไรอ่ะ
คุณแม่หนูเองค่ะหนูบอกว่าใช่คุณแม่หนูเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
น้องไม่ยอมรับ
ค่ะ
น้องไม่ยอมรับอ่ะ
น้องหันมองหน้าเราแล้ว
แม่ยังสาวอยู่เลย
อุ้ยมีจุ๊บมาด้วยเมื่อกี้
โอ้ยขอบคุณค่ะที่ให้หัวใจค่ะ
จุ๊บแก้มมาด้วยสีชมพูเมื่อกี้เนี่ย
ได้เอ๋แกกล้องแกก็เอาเข้าหลานด้วยดิมันจะได้ เออ
พี่ยาส่งสติ๊กเกอร์ถังมาให้ลียา
สวัสดี
สีดำน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เรียกพี่นะคะ แข่งใหม่แล้ว
โอ้
ได้สามอ่ะ เออ เยาะเย้ย เยาะเย้ย เรียกน้าแน็กมาส่งของขวัญให้หน่อยค่ะลียา
ส่งของขวัญให้หนูก่อนนะคะ
เขาไม่ได้ยินเสียงเอ๋นี่หว่า
มาส่งของขวัญให้หน่อย
รักทุกคนนะคะ I love TikTok I love TikTok
เอาแน็กมาทำมาหาแดกกันตอนนี้
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวนึงนะไปหาดงกล้วยแน็กก่อนนึง
ตรงนี้นี่ไง
อุ้ยขอบคุณค่ะรถไฟค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออไปมาเหรอ
รถไฟมาแล้วรถไฟมา
ไปส่งรถไฟ
รถไฟ
รถไฟเที่ยงเลยป่า
เยี่ยเยี่ย
เออลอง
ขอบคุณรถไฟมาถามพี่ได้รถไฟด้วย
เออเยาะเย้ย
ไม่ได้
พี่บาข้ามมาให้ป้าด้วยดิ
ขอให้พี่เจเอหน่อยได้ไหมคะ
ถามพี่บาดิพี่บาให้แม่
ขอสติ๊กเกอร์
ขอให้
เจ๊เอ๋บอกว่าห้ามลำเอียงส่งมาให้ป้าด้วยเดี๋ยวป้าดูแลเองนะคะ
ขอให้พี่จะเอ๋
รูปไฟสวยมากขอบคุณค่ะ
ได้แล้วสามเห็นแล้ว
โอ้ต้นไม้อยู่ที่พี่ต้นไม้ที่พี่ต้นไม่อยู่กับหนูแล้ว
พี่ต้นไม้ไม่อยู่กับน้องลียาแล้วเหรอ ไปอยู่กับพี่แอมแล้วเหรอต้นไม้
ไหน
ต้นเขาชื่อต้น
พี่ต้นไปอยู่พี่เขาใจพูดไหมค่ะเขาห้ามเห็นแก้วค่ะ
แป๊บซี่ก็ไม่ได้ชวนฉันเล่นชวนฉันเล่นทั้งวันน่ะ พี่ต้นไม้มาหาพี่แอมแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยความ
อากาศหนาวไหมครับ
ผู้บ่าวที่ทางไหนมาให้เอ๋เนาะ
อากาศหนาวไหมครับ มีคนถาม
บ่าวตุรกีมาเนาะ
ไม่ค่อยหนาวค่ะ อากาศเย็นสบายแต่ก็หนาวอยู่นะคะ
อากาศไม่หนาวแต่อบอุ่นค่ะน้องลียาเคยไปเที่ยวทะเลไหมเคยไปเที่ยวทะเลไหม
แม่สวย
เคยไปเที่ยวทะเล
เคยไปเที่ยวทะเลค่ะ
ภูเขาล่ะ เคยไปไหมเชียงใหม่
รู้จักหรือเปล่าไอ้เชียงใหม่ก่อน
ไม่ไอ้ภูทับบงทับเบิง
ไม่แล้วพูดแก่พูดเชียงมงเชียงใหม่ทับ
ค่ะ
ภูเขา
ภูเขาอะ
แล้วไปไหมไปไหมทะลงทะเล
แถวเหนือแถวเหนือแถวเหนือนัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ FC
ขอบคุณมากเลยนะคะ คนที่เข้าหนูคนแรกค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไรเดอร์ตามหาใครหรือเปล่าเฮ้ย
มาถึงนี่หนูก็ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็นะวันนี้เป็นไลฟ์พิเศษสำหรับ FC แน็กชาลีนะคะไลฟ์นี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่า
ถ้าใครส่งสติกเกอร์ให้เดี๋ยวจะพูดเรื่องแน็กให้ฟังนะคะ ว่าเขาวันนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาหล่อไหม
ต้องเอาจากไหน
อะไรอ่ะ
อย่า
เอาเธอมียาอยู่มี
อย่า
ยังไม่ได้จุดเหรอ
คิดว่านะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเรารอ
เลี้ยวรถเข้ามาเจอพี่แอม
อันนี้ไม่ได้จุด
พี่เมย์
ฟังเอ๋คนเดียวพอ
มันไม่มีเชื้อเหรอ
เชื้อมันอยู่ข้างใน
มันต้องมีที่วางก่อน
อันนี้เราเอามาเอง
นี่
ไม่ต้องหรอกข้างบนมันไม่ร้อนไม่ต้อง
มันไม่ร้อนหรอก
มันมีขาอยู่แล้ว
รถนะคะรถ
ตั้งได้เลย
ใช่เขามีขาอยู่แล้วนี่คะเขามีขามาให้แต่หมูกระทะที่นี่ดีนะเขามีขาไม่ต้องหาที่รองก็ได้มันไม่ร้อน
พี่เมย์ค่ะ
สวยไหมคะขอ
หนูอ่านเห็น
ขอของฝันหน่อยว่าของฝัน
พี่แน็กไปไหนเหรอ
พักอะไรในปากจ้าเอ๋มันไหลอยู่
พี่แน็กน่าจะอยู่บ้าน
อะไร
ค่ะ
แค่พักอะไรกูเหนื่อยใจ
แล้วอยู่นะ
หมูกระทะเมื่อไหร่จะได้
เอาเพลง
ไฟมันยังไม่สุก
เดี๋ยว
ไปติดไหมอ่ะพี่หมด
ติดกำลังอันนี้
มันเท่ากันไหม
อย่าไปทำเดี๋ยวมันร้อนไฟ
มันกำลังคุ
มาเดี๋ยวเล่าเรื่องนั้นให้ฟัง
เสาร์อาทิตย์หนูไปเล่นน้ำไหม
ยังหล่อเลยวันนี้ขาวมาก
เออ
เฮ้ยเขาขาวขึ้นนะ นี่ฉันโมพูดก่อน
เขาใส่เสื้อดำเลย
น่าจะ
หน้าเขาใส
วันนี้ใส่เสื้อสีด
วันนี้ใส่เสื้อสีดำนะคะ
ำวันนี้ใส่
แต่วันนี้ฉันฟินกับ
หนูน่าจะไปเล่นหรือไม่ไปเล่นก็ยังไม่รู้
แต่หนูดีใจมากเลยหนูคิดหนูเกือบร้องไห้เหลือเยอะ
ส้มตำหมด
สวัสดีค่ะ
มันอร่อยเธอแต่มันเผ็ดร้อนมากตอน
เกือบร้องไห้หรอกเขายังไม่ถึง
แต่ตอนนี้มันคลายแล้วเนาะ
คลายแล้วไม่ค่อยเผ็ดละ
ขาว
วันนี้ใส่เชิ้ตสีดำ
เขาบอกเขาพูดว่าเขาจะกินส้มตำก็คือเขาจะกินจริงๆอ่ะ
ลูกพี่มีลูก
ตอนนี้ถ้ามีแบบว่ากุ้งมาสัก2 ขีดนะแกะโอ้โห แซ่บ
ไม่โป้งซื้อไม่ไหวแล้วจะกินได้
จะกระลำเลย
ไม่โป้งซื้อกุ้งสดมาในบิ๊ก
ใครมีไฟขอไฟ
โอ้
พี่ฝนขอไฟแช็ก
นี่
อันนี้ข้าวจ๋า
ใช่ใช่
ใครเนาะ มากด
ที่บ้านไม่มีอันนี้อะไร
อะไร ถังว่า
ขอบคุณคุณต้นไม้นะคะ
เอ้ยจุดไปเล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 ย ไม่ต้องแกะออกหรอก
น้ำไม่
แกะแล้ว
ขอบคุณนะคะ กดไลค์2,000
มันจะโดนมือไง เอฟติดกับ
หายเตือนละ
ห้องใจฟ้าอยู่ห้องนี้ยาก
กี่คนแล้วลียาเข้ามาหาลียา กี่คน
200
ไม่แต่
โอ้เยอะอยู่นะ
ใส่อะไรบ้างจานไก่
ขอบคุณค่ะ
ของพี่7 คนเอง
ไม่ฉลาด ไม่
วันนี้ก็ชื่อยายแอด
หนูอยากได้
7 คนแล้ว
สวัสดียายแอดก่อน
สวัสดีค่ะ
จริงเหรอ
คุณเรียกชื่อด้วย
ไม่รู้เลยนะ
สวัสดีค่ะยายแอ
ขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้
ถ้าเป็นแอมคือแกะแล้วก็เท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ผูกไว้หนูนะคะ
skill การเอาตัวรอดด้วยการดังไฟไม่ได้เลย
นี่